แม่มเลย
กระหม่อมฉันก็หวังว่า มังช่อจะทำงานครั้งนี้สำเร็จนะพะยะค่ะพระบิดา
สำเร็จแน่นอน
ถวายบังคมเพคะ กระหม่อมฉันพิลาวันมาขึ้นเฝ้าองค์มังสุมาแล้วเพคะ
ฮะ ที่ราวันมาเข้าเฝ้าเราอย่างนั้นหรือ
Yes sir.
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ได้ภาษาอังกฤษด้วย ร้องชมมั้ง
สดับโสดพจนา สดับโสดพจนา มังสุมายังแข็งใจ ว่าดูเรือดูที่ราวัน ว่าดูเรือดูที่ราวันเคยดูถูกกันกลับมาอยู่ใกล้ๆเลยชักดาบ
ใจเย็นก่อนนะพระน้องท่าน
ออกมาถือ
พระน้องท่าน
ไม่ต้องกลัวเขาไม่รับรางวัลแล้วจ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีครับมอบให้กับ น้องแบงค์หรือว่าพระเอกศรรามของเรา
สักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วชักดาบออกมาถือ ในมือมุ่งหมาย เขาเคยดูถูกหากทางพระสิ้นหวังแทบวางวายไม่ได้เห็นแม้แต่ชายพระสิ้น มันหมิ่น เอาเขาไว้ แต่พระเคยรักเคยหลงเคยประสงค์แก้มใส มองเห็นคนเคยรัก เอามีดใส่ฝัก เอาเขาไว้
ใจเย็นก่อนนะผู้ชมของฝ่าบาท
ค่อยๆคิดนะพระน้องท่าน
รอดแล้ว
อย่าทำแบบนี้เลย
ที่ราเอ๋ยที่รา ที่ราเอ๋ยที่ราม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 า มาใกล้ๆ
เอาแล้วครับ
เรียกใครวะ
คะ
ที่ราวัน
เรียกหม่อมฉันเหรอไหมคะ
มาใกล้ๆกับมังสุมานี่แล้วที่ราวัน
เอาแล้ว มาแล้วครับ ด้วยความเรียบร้อยเฮ้ย
เรียบร้อยเหลือเกิน
พระชิวหาเกือบจะไปจุ๊บพระบาทาแล้วไปค่ะ พระบา เจ้า
ไม่เป็นไรนะ เรียบร้อยจริงๆเจ็บตรงไหนหรือเปล่าพี่ราวัน
เจ็บเข่าไหมคะ
อยากเห็นหน้าคนดี ฟังพี่ เอาเขาไว้ เอาเงยหน้าขึ้นเลยน้องเอาเงยหน้าขึ้นเลยน้องแม่คู่ครองตามไว้
หัวแทบหลุด เออเบาไม้เบามือหน่อยพระเจ้าค่ะ
ถึงกับมึนเลยล่ะ
ปัดอะไรขนาดนั้น
จะเงยหน้าทั้งทีจะต้องพลางหน้าทั้งหน่อย
แสดงว่า เป็นคนที่ เจอแต่ในรูปวันนี้เนี่ยจะได้เจอตัวจริงแล้วขอดูให้เต็มสองตาหน่อยอยากจะรู้ว่าตัวจริงกับในรูป แบบไหนสวยกว่ากัน
องค์หญิงอยากเห็นหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อยากเห็นสิจ้า
แต่ทอดพระเนตรพร้อมกันเลยพระยาค่ะพระพี่นาง
ได้เลยจ้า
ขอดูหน้าหน่อยนะพี่ราวัน ฮะฮะ ที่ราเอ๋ยที่ราวัน ที่ราเอ๋ยที่ราวันสวยจริงนั่นสวยบรรลัย
บอกสวดบันไลบอกสวดที่ผายไว้วอดจังดีกว่าอีก
แต่ความแค้นพระยังมี
เออ
มินเรานี้เอาเขาไว้ อย่าอยู่ไปเลยคนใจร้ายเออ คนใจดำอย่าอยู่เลย
หวังจะเอาชีวิต เอาแล้วโอ้โห
อ้าว
อ้าว ไอ้ ไอ้บางฉลาย
ใช่
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรของมึงล่ะ
มึงเป็นอะไร
กูน่ะเป็นอะไร
เนี่ยกูจะไปรู้มึงไหมเนี่ย
กูไม่
แต่งตัวอะไรเนี่ยให้มังฉงาย
เออ
มาใส่กระโปรงใส่วิกผมอะไร
เล่นลิเกมักง่าย
มันง่ายไงวะ
แทนที่จะเดินมาฟันเดินมาแทงเราจะได้มีเวลากระตุกวิกสอนรามใช้พุ่งเอาไปไง
ลิเกไว
แต่งตัวอะไร จะตายไม่รู้ตัว
ฮะ
จับตัวพระภูมิทาที่ราวันมาได้หรือเปล่า
ได้พระเจ้าค่ะ
คำสั่งของรามังสุมา ไปนำตัวที่ราวัน มาเข้าเฝ้าเราบ้านเดี๋ยวนี้
รับด้วยเก้า
อย่าให้รอนานนะ
ไม่น่าหรอกโอ้โห
โอ้โหฟิตจัดเลยครับเฮ้ย โอ้
เฮ้ยโอ้โหนายถ้านายจะขนาดนี้นายเป็นผู้ชายเหอะ นายแม่งโคตรแมนเลยอะ นายไม่นาย
โอ้ โห
เชื่อเชื่อเรา
อีบ้ากูเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิง
นาย นี่ ไม่ต้องอายเลยนายแม่งโคตรเท่
โอ้ย
จริง
กูเป็นเทรนเนอร์ผู้หญิงอีบ้ามึงมาพูดอะไรเนี่ย
นี่โอ้โห จริงมึงไม่ต้องอายใครเลยเนี่ยอย่างไอ้เบลนั่นน่าอายโอ้โหขยันแต่ง
วันนี้กูไม่ได้แต่ง โอ้โหจะแต่งบางอย่างนะกูไม่กล้าหรอก
ว่าไงมั่งเธอ
โอ้พี่ใส่เกงในไซส์อะไรเนี่ย
ทำไมเรา
โอ้นะพอมันเข้าไฟแล้วมันชัดมากเลยอะ
เห็นว่าทิชชู่หมดไปสองห่อ
แหม พี่พี่พี่แต่งตัวงี้วางกับดักวะ
วางกับดักอะไรเธอ
โอ้โห
เป็นบริสุทธิ์
มันเป็นชุดบริสุทธิ์อีเว
ถามจริงๆพี่มีไมค์กี่ตัวเนี่ย
กูก็เอาไมค์มาตัวเดียวอีบ้า
จริงอ่ะ
เออกูจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยกูเดี๋ยวกูต้องไปเป็นเทรนเนอร์ต่อเลยเร็วเข้า
โอ้โห โอ้โห
โอ้
นี่โอ้โห
โห
แหมขายของน่าดูเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเอาเอาปลาหมอคางดำมาขายด้วยเหรอ
พี่ พี่ไปเก็บดอกบัวมาปะ
นี่ตกลงจะได้จะรู้เรื่องไหมในวันนี้เนี่ย เขาว่าไงมั่งเธอ
ทำไมนานได้
อะไร
เขาว่าไงมั่ง
เกินวะ
อย่าเพิ่งเจอที่ลาวันเลยเจอยี่ช่วยก่อนเถอะ
อะไรเธอ
ช่วย
ทำไม
ช่วยแบ่งมาทางนี้มั่งสิวะ
แบ่งอะไร
ต้องแบ่งอ่ะแบ่งมามั่ง
ทำไมอยากฟิตเนสหรออยากได้กล้ามเหรอเธอ
ทางนู้นมันเยอะไง
อ๋อฉันเล่นสะโพก
เออเอาลงลงมาหน่อยลงมาหน่อยมันจะได้ไม่น่าเกลียดเออแค่นั้นแหละ
ก้นฉันนั้นหลังเธอ
เฮ้ยก้นมึงเนี่ยเวลาขี้เนี่ยมึงไม่ได้นั่งชักโครกมึงใช้ยืนแล้วก็ขี้เลยใช่ปะ มันเหมือนมี
คนบ้าอะไรจะยืนขี้นี่
มันไม่รู้ตูดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ขี้เลย
ไม่ใช่เว้ย
ใช่ปะเนี่ย
กูก็ต้องนั่งเหมือนคนปกติ
มันเหมือนมันมันเหมือนมึงไม่ต้องเข้าหาชักโครกเลยอะมึงแค่หา ใช่เปล่า
เอาเหมือนจะง่วงตูดไปกันเนี่ย
เออ เหมือนชักโครกตูดแล้วขี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
บ้ากูมนุษย์กูไม่ใช่ลิง ยังไงเธอ
เมื่อกี้นี่กูแกล้งเข้าไปข้างในกูบอกว่ากูเป็นที่ลาวันนะโอ้โหพระองค์ท่านเชื่อเว้ยเขามาก่อนเขามาจูบกูลงไปได้เพิ่มกูเข้าไปในห้องไปหยิบพระมาจะเอามาให้กูกูเสือกทำวิกหลุดอดเลย
กูตายแล้วเธอจริงปะเนี่ย
จริงมากค่ะ
แล้วพระอะไรเธอฉันอยากได้อะ
พระอะไรไม่รู้ละจะเกตยาวเป็นวาเลยล่ะ
แล้วอย่างกูนี่เป็นที่ลาวันได้ไหมอ่ะ
เขาจะเชื่อเปล่าวะมึงแมนเหลือเกินน่ะ
มึงมองหน้าดิมึงคุยกับกูอะ เป็นอะไรมามองค้อนกูอีนี่ เอาไง
นึกถึงคำพ่อครูอย่าไปอิจฉาใครนะ
แล้วมึงจะมาอีฉากูเรื่องอะไรอยู่ด้วยกันอีเวน
เรามีเท่าไหร่แล้วก็ใช้เท่านั้น อย่าไป
มึงอยากได้มึงก็ต้องออกกำลังกายเอามันจะได้ขึ้นเป็นมัดอย่างนี้ต้น
ไอ้มังชงาย
สมาครับป้าป้า
มาหรือยังวะ
เอาดิ ปามาแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปไป
เฮ้ยแต่ว่ากูเข้าไปตรงๆไม่ได้เลย เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาเห็นหน้ากูเขาจำกูได้
โอ้โห
กูต้องหันหลังให้เขาไปก่อน
มึงแต่งตัวทุกอย่างมาเนี่ยอันเนี้ยแย่งซีนหมดเลยมึงรู้ป่ะ ไปซะ
ก้นกูแย่งซีนหมดเลย
อืม
นานจังวะ
โอ้ เฮ้ย โอ้นางเอกดูไม่ได้ครับ
โอ้โหดึงออกดัง สุดยอด
ยังไม่ทันพูดทันจาเลย องค์มังสมากดสหนึ่งดอกแล้วจะกรู
ทางที่ดี
ทำไม
ขอพรองค์หญิงสักหน่อย
ไม่ต้องยุ่งกับหญิงได้ไหม
องค์หญิงให้พรมันจะขึ้น
องค์หญิง
ไม่ต้องมายุ่งกับหญิง
มันจะ มันจะขึ้นเฝ้าองค์มังสุมา
ไม่ต้อง
จะเอามือปิดทำไมลูก
องค์หญิง
ไปไกลๆเถอะ
องค์หญิงเขายังไม่กล้าสบตากูเลย เดี๋ยวกูขึ้นฟ้าพระองค์พระองค์
อะไรนะหนูพูดอะไรอะ ขึ้นฝาอะไร
เดี๋ยวขึ้นหาพระองค์ท่านเลย ที่ผายนั่งไม่ได้บันไดไม่พอตูก เธอ
ฮะ
ขี้
พระแสงเทียบพระที่
โอ้
โอ้
ถวายบังคมไปคะ หม่อมฉัน
นี่มึงอย่านั่งหนีบเลยกูขอร้อง
เป็นผู้หญิงก็ต้องนั่งให้มันเรียบร้อยเธอ
มันไม่
จริงไหมองหญิง
ไอ้บาสมึงไม่ต้องหนีบหรอกมึงนั่งอ้าๆนั่นแหละมันเหมือน มึงเคยเห็นนี่ไหมเหนียงอ่ะ มันยิ่งชัดไงมึงนั่งอ้าว
ออกมายิ่งชัดได้
เออ
อ่าเออเออ
นั่งดีเออนั่นแน่นั่นแน่ มึงหนีบมันก็
กูก็สบายใจ เวรกุลสตรีไม่ได้ ไปถึงไหนแล้วนะ ถวายพระโคมไปคะ หม่อมฉันที่นาวันมาหมอเฝ้าแล้วไปคะ
ที่ราวัน
อย่านิ่งสิพูดต่อไปสิหรือลืมเรื่องหู
เขามองอยู่พอดีเลยมึงคืนเขาไปเถอะ
แล้วตาไวซะด้วยเอาไปลอย เครียดเลย
ที่ราวันไหน
ที่ลาวันหลานพ่อปู่มินทาไงไปคะ
ที่ราวัน หลานสาวพระปู่มิชายงั้นเหรอ ใครเนี่ย
มึงล่ามโซ่อยู่บ้านแล้วนะมึงเนี่ย
บาบาท
มังช่วยพะยะค่ะ
ไอ้ช่วย
ไอ้ช่วย
พะยะค่ะ
ช่วยไปเปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหมไป แต่งตัวเลยแล้วเธอในทั้งคู่เลยมาช่วยมาจากไหน
ผมฉัน ผมผมฉันออกกำลังกายมาไปฟิตเนสมาไปคะ
มึงออกกำลังกายยังไง Up and down up and down up and down
ไอ้ช่วย มึงกล้าดียังไงว่าไปเอาเสื้อของหญิงเลตยามาใส่อะ
อยู่บางกอง หุบปากกันนี้นะ
ดีแล้วถ้าเกิด
เอาไปคืนเขา
ถ้าเกิดไม่ได้บุญบารมีบุญญาบารมีขององค์หญิงช่วยไว้มึงตายไปแล้วมึงไปขอขมาเขาขอบพระคุณ
มึงรู้ได้ไง
หยุด ไม่ต้อง
องค์หญิง
ไปซะ
เขาอุตส่าห์ให้เสื้อมึงใส่
ไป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 
มึง มึงจะไม่ขอบคุณเขาเลยนะ
แต่งตัวอะไรทุเรศไปไปทั้งคู่เลย
ไปไปไป
ให้ไปตามที่ราวันไปพาที่ช่วยมาทำไม
ได้แล้วพระเจ้าค่ะเดี๋ยวมังช่อพามา
อ้าวน้องเบล ริมนี่ลูกครับ